ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้วันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นวันแห่งครอบครัวและวันที่ แปด มีนาคมเป็นวันสตรีสากลนั้นจังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงร่วมกับทุกภาคส่วนจัดงานเนื่องในโอกาสดังกล่าวขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการขับเคลื่อนงานด้านครอบครัวผู้สูงอายุและสตรีให้เกิดผลเป็นรูปธรรมด้วยการรณรงค์สร้างกระแสให้ทุกภาคส่วนร่วมจัดกิจกรรมค้นหายกย่องและเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุและสตรีผู้ทำคุณประโยชน์และยกย่องการเป็นแบบอย่างของครอบครัวร่มเย็นที่มีความรักความอบอุ่นและมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันในครอบครัวรวมทั้งจัดทำข้อเสนอของจังหวัดเพื่อให้เกิดการผลักดันเป็นวาระจังหวัดโดยมีนายสนทัศน์ป้อมเย็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานมีกลุ่มเป้าหมายในการจัดงานครั้งนี้ได้แก่เครือข่ายผู้สูงอายุเครือข่ายสตรีคณะทำงานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนผู้นำชุมชนอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสื่อมวลชนรวมทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คนดำเนินการจัดที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์มีกิจกรรมประกอบด้วยการมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่ครอบครัวร่มเย็นระดับจังหวัดบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวผู้สูงอายุประเภทคลังปัญญาผู้สูงอายุดีเด่นผู้สูงอายุประเภทที่มีจิตอาสาดีเด่นการมอบกิตติบัตรแก่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นสตรีศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระดับดีเด่นและระดับดีการมอบกิตติบัตรพร้อมทุนการศึกษาแก่ผู้ชนะการประกวดเรียงความระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนในพื้นที่ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนระดับดีเด่นและดีจำนวน หกสิบห้า ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาทและมีเวทีสมัชชาเพื่อการจัดทำข้อเสนอสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยการแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็นตามประเด็นหลักสามประเด็นได้แก่การแก้ไขปัญหาสังคมจากสาเหตุของการดื่มเหล้าการสร้างสมดุลประชากรอย่างมีคุณภาพและการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นและการส่งเสริมกลไกในระดับท้องถิ่นและเครือข่ายทางสังคมให้เข้มแข็งยั่งยืน